สวัสดีครับ วันนี้เราจะพูดถึง Structural Equation Modeling หรือแบบจำลองสมการโครงสร้าง คลิปนี้เป็นคลิปที่ 1037 นะครับ เนื้อหาในวันนี้จะเป็นเรื่อง Multiple Mediator ใน LISREL นะครับ หรือการวิเคราะห์ตัวแปรส่งผ่านที่มากกว่า 1 ตัวด้วยโปรแกรม LISREL ในการวิเคราะห์นะครับเราก็เขียนไดอะแกรมที่เราอยากจะทดสอบขึ้นมานะครับ จากนั้นก็นะครับรัน นะครับเพื่อให้ได้ ผลของการวิเคราะห์นะครับจากไดอะแกรมนะครับ แล้วก็ทำการคำนวณหานะครับ ตัวสัมประสิทธิ์นะครับการทดสอบอิทธิพลนะครับ อิทธิพลทางอ้อมนะครับ โดยวิธีการของ Sobel Test นะครับ ซึ่งมันเป็นการทดสอบ Mediator นะครับ วิธีการหนึ่งนะครับ โดยที่เรานะครับสามารถที่จะ test ได้นะครับ โดยเข้าไปในเว็บไซต์ตัวนี้นะครับ เป็นผลงานของนะครับคริสโตเฟอร์นะครับ พิเชอร์นะครับ กับคุณกอฟฟี่นะครับลีโอนาร์ดนะครับเดลรี่นะครับสองท่านนั้นนะครับได้ทำการพัฒนาเว็บไซต์ขึ้นมา เพื่อที่จะสร้างเป็น ตัวอะไรครับ การคำนวณ Sobel Test นะครับ ซึ่งการคำนวณ Sobel Test ก็จะเป็นการทดสอบ Mediator วิธีการหนึ่งนะครับ ในการทดสอบ Mediator นะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเรานะครับ คำนวณนะครับอิทธิพลเส้นทางได้แล้วนะครับ เราก็นำค่าสัมประสิทธิ์นั้นนะครับ มาป้อนเข้าไปในนะครับ Input นะครับ เช่นเส้นทางแรกครับ เส้นทางแรกก็ นะครับก็คือ male ส่วนสูงแล้วก็น้ำหนัก นะครับ ค่าสัมประสิทธิ์นะครับก็คือ 10.26 นะครับของสัมประสิทธิ์ A สัมประสิทธิ์ B 0.58 นะครับ จากนั้นเราต้องการค่านะครับ ตัว standard error นะครับ ก็คืออะไรครับ ตัวนี้นะครับ standard error ก็คือ 1.25 ครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ 0.14 นะครับ จากนั้นก็ calculate นะครับ ก็จะได้นะครับตัว Sobel test นะครับ จุด0น้อยกว่าจุด05นะครับ ก็คือ sig นะครับ นอกจากวิธีการใช้ตัวค่าสัมประสิทธิ์กับ standard error แล้ว อีกวิธีการหนึ่งก็คือใช้ค่า t ครับ ใช้ค่า t นะ t ใน LISREL ก็ให้ค่า t มานะครับ ก็คือ 8.23 นะครับ กับ 6.05 นะครับ จากนั้นก็ calculate นะครับ จะเห็นว่าได้ค่าใกล้เคียงกันนะครับ แต่ว่าค่าที่ต่างกันนั้นเป็นผลมาจากทศนิยมนะครับ เพราะว่าเราเอาแค่ทศนิยม 2 ตำแหน่งมาคำนวณหา ดังนั้นนะครับจะเห็นว่า 4.8 กับ 4.8 นั้นใกล้เคียงกันนะครับอันนี้ก็คือการที่เรานะทดสอบนะครับ ซึ่งผลการทดสอบของ Sobel Test ก็พบว่านะครับ p value น้อยกว่า 0.05 ก็สรุปได้ว่ามี mediator อยู่จริงนะครับ แล้วก็ตัวแปรส่วนสูงเป็น mediator ของ male กับตัวแปรน้ำหนักครับ ทีนี้นะครับเราก็มาทดสอบตัวที่ 2 นะครับตัวที่ 2 นั้นก็คือ male แล้วก็ shape แล้วก็ตัวน้ำหนักนะครับตัวนี้ก็เอาค่าสัมประสิทธิ์มาใส่นะครับลบ 0.42 นะครับ 10.48 นะครับ แล้วก็ตัว standard error นะครับก็คือ 0.15 กับ 1.17 นะครับคำนวณนะครับได้ค่า Sobel test นะครับ p value น้อยกว่า 0.05 ตัวที่ 2 เราอาจจะใช้ค่า t นะครับมาคำนวณหา t ตัวแรกก็คือลบ 2.77 นะครับ แล้วก็ t ตัวที่ 2 8.96 ก็คำนวณออกมานะครับ ก็ได้ค่า t นะครับซึ่งนะครับก็ได้ p น้อยกว่า 0.05 เช่นเดียวกันนะครับ ผลการทดสอบก็สรุปได้ว่านะครับมี mediator อยู่จริงนะครับ โดยตัวแปร shape นั้นเป็น mediator ของ male และน้ำหนักนะครับทีนี้เราก็มาลองทดสอบกันดูครับ ก่อนอื่นนะครับ ท่านก็เปิดโปรแกรมนะครับ ตัว LISREL ก่อนนะครับ สร้างเป็นไดอะแกรมนะครับ จากนั้นเราก็มาที่อะไรครับตัว build นะครับ simple นะครับsimple list แต่เดิมนั้นถ้าเกิดมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรครับ simple นะครับ simple mediator นั้น เราก็จะใช้เป็นอะไรครับจำได้ไหมครับLISREL นะครับLISREL output นะครับแล้วก็ EF นะครับเพิ่มเข้ามานะครับ ถ้าเกิดเราไม่มีนะครับผลการวิเคราะห์มันก็จะเป็นอะไรครับรันแบบไม่มีก่อนนะครับเราก็จะได้ตัว output มานะครับ เป็นแบบนี้นะครับ เราก็จะได้ผลการ output มาเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือมีอะไรนะนี่ตัวนี้เป็นสมการนะครับเราก็จะไม่มีอิทธิพลทางอ้อมนะครับก็จบแค่นี้ครับทีนี้นะครับถ้าเกิดเรานะครับรันด้วยนะครับตัวอะไรครับรันด้วยตัว เพิ่มครับ LISREL นะครับ output นะครับ ตัว O ตัวใหญ่เดี๋ยวดูก่อนนะครับ EF นะครับ แล้วก็ run ดูนะครับ ตัวนี้นะครับเราก็ดูที่ output นะครับ output ตัวนี้นะครับ เราก็ได้ covariance matrix parameter นะครับ ตัวนี้ก็ LISREL estimate นะครับ แล้วก็ covariance matrix นะครับ square correlation นะ จากนั้นนะครับเราก็มาดูว่าเขาจะใส่ตัว total and indirect effect มาให้นะครับ แต่ว่าการทดสอบตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราต้องดูคู่กันกับไดแกรมนะครับ ดูคู่กันกับไดแกรมเพราะนะครับ ตัวไดแกรมนั้นนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ผมอยากย้ายออกมาหน่อยหนึ่งเพราะว่า นะครับ ทีนี้ขอยืดนิดนึงนะครับ เพราะว่า เส้นอาจจะไม่ตรงนะครับ เดี๋ยวขอปรับเส้นก่อนนะครับ โอเคนะครับ ก็น่าจะพอได้แล้วนะครับ เดี๋ยวนะ นะครับ อันนี้ก็คือตัวอะไรครับ ตัว ไดแกรมนะครับ ซึ่งเรามาดูนะครับ ไดแกรมที่เราได้นั้นก็คือ total effect total effect ของอะไรครับ x กับ y x ก็คือ exogenous factor y ก็ endogenous factor นะครับ ทีนี้นะครับ exogenous factor ก็คือตัว male นะครับ ปัจจัยภายนอกนะครับ ส่งผลต่อทั้ง 3 ตัวนะครับ ทีนี้อิทธิพลทางอ้อมนั้นก็คือนะครับ มีเฉพาะ male ไปที่น้ำหนักครับ แต่ว่านะครับมันไม่แยก 2 เส้นทางนะครับ มันให้เป็น total indirect effect นะครับ รวมทั้งนะครับทั้งผ่านเส้นข้างบนกับผ่านเส้นข้างล่างนะครับ ทีนี้ total effect นั้นนะครับ จะแยกจากตรงนี้ได้ไหมนะครับ มันก็จะกลายเป็นอะไรครับ ส่วนสูงนะครับ กับ น้ำหนักนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ shape กับน้ำหนักนะครับ อันนี้เป็น y กับ y นะครับ ก็เป็นปัจจัยภายในด้วยกันนะครับ ดังนั้นการทดสอบตัวนี้มันก็ไม่ได้ให้การพิสูจน์เกี่ยวกับตัวแปรที่มีนะครับ เป็นลักษณะเป็น multiple Mediator ได้นะครับ ทีนี้นะครับเราจะทำยังไงในเมื่อเราไม่สามารถที่จะทดสอบตัวนี้ได้ โดยวิธีการ LISREL Output นะครับ AEF นะครับ ซึ่งมันเป็นอิทธิพลทางอ้อมนะครับ ผมก็แนะนำว่ารันธรรมดานี่แหละนะครับ รันธรรมดานะครับ เราก็ไปดูที่ Output ครับ นะครับ เมื่อเรารันธรรมดาเราจะได้ตัวนะครับ สมการตัวนี้มานะครับ เราต้องการแค่สมการตัวนี้นะครับ สมการตัวนี้ ใช้แค่บรรทัดนี้บรรทัด เท่านี้ครับ จากนั้นนะครับ เราก็ เปิดนะครับตัว Google นะครับ พิมพ์คำว่า calculate for Sobel test นะครับ เราจะเจอนะครับ interactive นะครับ mediator นะครับ mediation test นะครับ ควาน อันนี้เป็น ตัวเว็บไซต์นะครับเว็บไซต์ที่เขาพัฒนาขึ้นมาให้นะครับ เราก็นะครับหยิบยืมมาใช้นะครับ ตัวนี้เขาก็จะใช้อธิบายถึงการทดสอบแบบ Sobel Test นะครับ การทดสอบแบบ Sobel Test ก็จะเป็นวิธีการหนึ่งนะครับ ที่ช่วยให้เราทดสอบตัว Mediator ได้นะครับ ทีนี้นะครับเพื่อที่จะให้เรานะครับทดสอบได้ผมขอบีบหน้าต่างให้เป็นลักษณะ ตัวที่เราจะใช้นะครับโอเคครับประมาณนี้นะครับ เราก็ดูประกอบตัวไดแกรมนะครับ ประกอบตัวไดแกรมก็คือว่า เราต้องดูคู่กันนะครับ คู่กัน ตัวนี้นะครับ เราต้องเอาตัวนี้มาคู่นะครับ เดี๋ยวนะครับ ไปใหญ่ละ นะครับ เอาเส้นทางบนก่อนนะครับ ผมก็จะเอานะครับ ผลทดสอบนะครับ อันนี้ก็เรามาดูกันนะครับ โอเค นะครับ ตัวนี้จะบอกอะไรเรานะครับ การทดสอบตัว Sobel Test จะใช้ข้อมูลอยู่นะครับ 2 ส่วนนะครับ ส่วนที่เป็น T กับค่าสัมประสิทธิ์และก็ Standard Error นะครับ อย่างเช่นเส้นทางแรกนั้นก็คือนะครับก็คือ AB ตัวนี้นะครับ AB ตัวนี้ก็คือ 10.256 ก็คือตัวนี้ข้างล่างนะครับ ก็คือเมลอธิบายส่วนสูงครับ เพศทำนายส่วนสูงนะครับ ก็คือ A ก็คือเท่าไหร่ครับ 10 จุด26 ครับ ส่วน B ก็คือตัวนี้ครับ เส้นทางนี้ส่วนสูงไปที่น้ำหนัก ส่วนสูงไปที่น้ำหนักก็คือ 0.85 นะครับ 0.85 นะครับ ทีนี้ตัว SA ก็คือตัวไหนครับ SA ก็คือตัวนี้ครับ 1.25 นะครับ SA ก็คือ 1.25 ส่วน SB คือตัวนี้ครับ 0.14 0.14 นะครับ จากนั้นก็ calculate ครับ นี่ก็คือค่า p-value ตัวนี้นะครับ เป็นการทดสอบของ Sobel test นะครับ ซึ่งเราจะได้ค่า t นะครับ t ตัวนี้ก็จะทดสอบความแตกต่าง ซึ่งตัว Sobel test statistic ตัวนี้จะไม่ใช่เอาค่าสัมประสิทธิ์มาคูณกันนะครับ แต่ว่าเป็นการคำนวณหาของการทดสอบว่ามันมีตัวแปรอะไรครับ อิทธิพลทางอ้อมหรือไม่นะครับโดยวิธีการแบบ Sobel test นะครับ ท่านใดสนใจก็ศึกษา Sobel test เพิ่มเติมนะครับทีนี้เราคำนวณหาได้ p value น้อยกว่า 0.05 ก็แสดงว่า significant นะครับอีกวิธีการหนึ่งนะครับก็คือใช้ค่า t ค่า t ของตัวนี้ก็คือ 8.23 ครับ มันใช้ได้ 2 วิธีนะครับ ใช้ค่าสัมประสิทธิ์กับ standard error นะครับ อันนี้ก็คือ 6.06 นะครับ 6.05 ตัวทีครับ จากนั้นก็ calculate นะครับ เราจะเห็นว่าได้ค่า Sobel test ใกล้เคียงกันนะครับ ต่างกันเล็กน้อยเพราะว่ามันใช้ทศนิยม 2 ตำแหน่งนะครับ มีการตัดเศษแล้วก็ p value ก็ได้น้อยกว่า 0.05 ก็แสดงว่าเส้นทางนี้ sig ครับเส้นทางนี้ sig นะครับ ทีนี้มาดูอีกเส้นทางหนึ่งนะครับเส้นทางนี้นะครับ เราก็รีเซ็ตก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับก็ดูด้านล่างครับผมก็จะใช้ลบ 0.42 ครับ ตัวถัดมาผมก็เป็น 10.48 นะครับ ส่วนตัว SA ตัวนี้นะครับ SA คือตัวไหน ตัวนี้ข้างล่างครับก็เป็น 0.15 ครับตัวนี้ก็เป็น 1.17 นะครับ 1.17 นะครับ แล้วก็ calculate นะครับ เราก็ได้ p value น้อยกว่า 0.05 ก็คือ sig ครับหรือลองด้วยค่า t ครับ ลองด้วยค่า t ก็คือลบนะครับ 2.77 นะครับ แล้วก็อะไรครับ 8.96 นะครับ แล้วก็ calculate ดูที เราก็ได้นะครับp value น้อยกว่า 0.05 ก็แสดงว่านะครับเส้นทางทั้งข้างบนและข้างล่างนั้น significant นะครับ แล้วก็ทดสอบเราก็พิสูจน์ได้ว่านะครับ มี mediator อยู่จริง และตัวแปร shape เป็น mediator ของ male กับส่วนน้ำหนักเช่นเดียวกันนะครับก็คือดังนั้นนะครับทั้งตัวแปรส่วนสูงและก็ shape เป็นตัวแปรส่งผ่านของ male กับน้ำหนักนะครับ อย่างมีนัยสำคัญนะครับ โอเคนะครับ ท่านสามารถติดตามผลงานต่างๆ ผมได้ใน 2 ช่องทางใน YouTube ชื่อช่องเป็นภาษาอังกฤษใน Facebook ชื่อช่องเป็นภาษาไทย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ